ก็กลายเป็นประเด็นให้พูดถึงอยู่ณขณะนี้สำหรับกรณีของพิธีกรสาวอารมณ์ดีเป็กกี้ศรีธัญญาโดนอดีตคนรักเก่าฟ้องขอแบ่งทรัพย์สินหลังจากที่เลิกรากันแล้วเกือบปีต่างคนก็ต่างแยกย้ายฝ่ายชายก็ไปมีภรรยาใหม่สักพักก็มีลูกพร้อมสร้างครอบครัวเลยทีเดียวที่เวลาต่อมาก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวสุดช็อกวงการเลยทีเดียวค่ะเมื่อเป็กกี้ได้ออกมาเล่าเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาถึงความหลังของอดีตสามีที่หลายคนก็สงสัยเขามีอาชีพอะไรตอนแรกแอดขอพูดตามตรงว่าคิดมาตลอดอดีตสามีของเป็กกี้คือลูกของเพื่อนเป็กกี้และเขาก็คงทำอาชีพในวงการบันเทิงแบบเป็นโปรดิวเซอร์อะไรทำนองนี้แหละแต่ก็เปล่าเลยเป็กกี้เปิดเผยว่าอดีตสามีก็คือลูกแม่บ้านที่เธอจ้างมาและเขาก็ตกงานว่างงานอยู่พอดีเลยจ้างให้มาเป็นคนขับรถแล้วเกิดปิ๊งรักกันขึ้นมาเลยคบหาดูใจกันเลื่อนขั้นให้เป็นผู้จัดการส่วนตัวโดยเป็กกี้ได้ฝากข้อความถึงอดีตคนรักไว้แบบสุดจะทนเพราะคงเหนื่อยมากและสงสารครอบครัวใหม่ของเขาด้วยว่าให้เขาลองทำงานดูลองเป็นหัวหน้าครอบครัวดูดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีด้วยเกียรติที่น่าเคารพในความเป็นพ่อของคนคนหนึ่ง
เป๊กอะไม่ได้แค่สงสารตัวเองด้วย เป๊กก็สงสารเขาด้วย สงสารครอบครัวใหม่ของเขาด้วย มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนกันไปหมด ลองทำงานดูค่ะ ลองเป็นหัวหน้าครอบครัวดู คุณจะได้รู้ว่ามันไม่ง่ายนะคะ กับการที่ดูแลคนในครอบครัวให้มีชีวิตที่ดี มันเหนื่อยนะคะ แต่เราก็มีความสุขค่ะ แล้วถ้ายิ่งครอบครัวเรารู้จักเห็นอกเห็นใจเราในความเหนื่อยของเรา เราจะยิ่งมีความสุข ลองดูค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆ อยากให้ อยากให้ลุกขึ้นมาทำเพื่อครอบครัว ไม่ว่าใครก็ตามที่มีครอบครัวอยู่ ดูแลครอบครัวตัวเองให้ดี ดูแลครอบครัวตัวเองด้วยเกียรติยศ ให้มันน่าเคารพในความเป็นพ่อของคนคนหนึ่ง